ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินของพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สายงานการสอน ข้าพเจ้า นางอุไรวรรณ ผาดี ตำแหน่งครูคศ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังใหม่ ตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางอุไรวรรณ ผาดี เกิดเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2529 ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 36 หมู่ 6 ตำบลหนองแสงใหญ่ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการเข้ารับราชการ ข้าพเจ้า บรรจุแต่งตั้ง ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก เมื่อวันที่ 30 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2557 ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ วัดดอนมณี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังใหม่ ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้า จบการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหนองแสงวังอ่าง จบการศึกษา ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนศรีเมืองวิทยาคาร จบการศึกษา ระดับปริญญาตรี การศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต จบการศึกษาระดับปริญญาโท การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2555 ปฏิบัติหน้าที่ผู้ดูแลเด็ก สอนระดับปฐมวัย 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองแสงน้อย ปีพุทธศักราช 2555 ถึง 2557 ปฏิบัติหน้าที่ผู้ดูแลเด็ก สอนระดับปฐมวัย 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกุดเรือคำ ปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2560 ปฏิบัติหน้าที่ครูผู้ดูแลเด็ก สอนระดับปฐมวัย 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองแสงใหญ่ ปีพุทธศักราช 2560 ถึง 2563 ปฏิบัติหน้าที่ครูคศ1สอนระดับปฐมวัย 2 ศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์ วัดดอนมณี ปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ครูคศ1สอนระดับปฐมวัย 2 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังใหม่ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน การสร้างหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้และผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ข้าพเจ้าออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้และผู้เรียน โดยจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บันทึกผลหลังการสอน จัดการเรียนรู้จากสภาพจริง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้และผู้เรียน และมีการบันทึกหลังสอน และนำผลมาพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิค สื่อนวัตกรรมที่หลากหลาย และเน้นกระบวนการแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง และให้ผู้เรียนเรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ คุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนไม่น้อยกว่า70%ในรายวิชาที่สอน มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และผู้เรียนไม่น้อยกว่า90%ในรายวิชาที่สอน มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นไปตามค่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าผลิตสื่อการสอนที่หลากหลาย สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามแหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกห้องเรียน การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจัดทำเอกสาร หลักฐานการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ และวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน โดยการจัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา จัดทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน การบริหารจัดการชั้นเรียนและการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ข้าพเจ้าบริหารจัดการชั้นเรียนให้เป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้และส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองและเกิดแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ จัดทำเอกสารประจำชั้นเรียน เช่น บันทึกการแปรงฟัน บันทึกการรับนม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าดูแลผู้เรียนด้วยความเมตตา กรุณา พัฒนาผู้เรียนด้วยความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกัน ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนา และหมั่นศึกษาหาความรู้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าเข้าร่วมการพัฒนาวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอจนเป็นที่ยอมรับขององค์กร และเพื่อนร่วมวิชาชีพ ด้านที่ 4 งานอื่นที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานจุดคัดกรองโควิด -19 ณ บ้านวังใหม่ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมรำบวงสรวงเจ้าคำผง ณ ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมงานกิจกรรมณ ทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมถนนวัฒนธรรมที่บ้านวังใหม่ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมจัดสถานที่งานบุญผะเหวดที่บ้านหนองแสงใหญ่ และร่วมกิจกรรมงานบุญผะเหวดที่บ้านหนองแสงใหญ่ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานที่โรงเรียนชุมชนบ้านวังสะแบง ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมถ่ายนิตยสารที่อบต.หนองแสงใหญ่ ข้าพเจ้าร่วมกิจกรรมวันขึ้นปีใหม่ที่อบต.หนองแสงใหญ่ ข้าพเจ้าเข้าร่วมกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านวังใหม่ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมรำบวงสรวงเจ้าคำผง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมประชุมครู ร่วมประชุมพนักงานอบต.หนองแสงใหญ่ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาประโยชน์ส่วนรวม ไม่อาศัย หรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้อำนาจ และหน้าที่ของตนเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ โดยการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงตรง และเที่ยงธรรม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบ กฎหมาย นโยบาย และคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ลงเวลามากับปฏิบัติราชการครูตามระเบียบอย่างเที่ยงตรง ข้าพเจ้ามีความวิริยะอุตสาหะ ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกที่ดี มุ่งบริการตามกลุ่มเป้าหมาย ผู้รับบริการ โดยไม่เลือกปฏิบัติ จัดกระบวนการเรียนรู้แก่ผู้เรียนอย่างเต็มที่ และให้ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมวิชาชีพอย่างเต็มกำลังความสามารถ ข้าพเจ้ารักษาคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับวิชาชีพ เพื่อพัฒนาตนเองอยู่สม่ำเสมอ ข้าพเจ้ารักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชน และสังคม โดยการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่หน่วยงานจัดขึ้น ด้วยความเต็มใจและเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละเวลาในการประเมิน ขอขอบพระคุณค่ะ